ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมนี่วันนี้ผมจะไปตกปลาที่หลังเกาะหนูนะครับผม วันนี้จะไปกับท่านพี่ครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อชีพครับ เพิ่งหัดตกคันเล็กๆเด็กๆเล่น
นี่ วันนี้พี่เขาพาคันเล็กๆไปตกนะครับผมลองดูว่าจะมีปลาใหญ่ง่ายงัดไหมครับผม ไปกันสองคนครับผมวันนี้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอชมติดตามผลงาน อ๋อ โอ้ พี่เราตวัดแล้วโอ้แลกกันก่อนนะ โอ้ โอ้ โอ้ยท่านพี่ ขึ้นมาแล้วอ่ะอังจอครับผมไหนดูหน่อยดูหน่อย นี่ดูกันซะก่อนครับผม นี่วันนี้ก็จัดกุ้งเป็นของพี่อังมาอีกแล้วนะครับผมใครจะสั่งของพี่อังก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ สั่งกันได้เลยนะครับผม วันนี้ลองดูนะครับ ว่าจะมีตัวให้กินไหมครับผมวันนี้เรามาลอยลำกัน3ลำครับผมหลังเกาะหนู ติดครับผมติดครับผม
เอาแล้ว
เอาแล้วครับผมโอ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วครับผมเอาแล้ว
โอ้ยสวยงาม โย
อังจอครับผม นี่ครับผมใส่
กินกุ้งใหญ่ <laughs> กุ้งใหญ่ปลาใหญ่
ใส่ฝ่ามือครับผมใส่ฝ่ามือ ขันเดียวก่อนเดี๋ยวอย่างว่านี้ ขันต้องขันเอาให้ท่าน อังจอ เคฟตาบีจังว่ามันกิน ต้องเอาไว้ไว้อะ ครับต้องเอาไว้ไว้อะจังว่ากิน ตอนนี้กินดีมากครับผมลงกินลงกินเลยครับผม ตอนนี้เอาคันเดียวก่อน โอ้กินอีกแล้วครับผมกินอีกแล้ว ลงกินลง ติดอีกแล้วครับผมติดอีกแล้วครับผมโอ้ โอ้ นี่ครับผมโอ้ย มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับผมแต้มที่สองครับผมโอ้
อุ้ย จอ
อังจอครับผมโอ้
สวยเลย
นี่ครับผม ใสสวยเลย นี่ พี่มีครีมไหม ตัวเล็กว้าวเลยแก กินดีมากครับผมกินดีมาก สนุกเลยครับผมตอนนี้
แต่ถ้ามาถึงของเราเดี๋ยว
นั่นน่ะ
จ่ายได้
<laughs>
เว้นกรรม
ใช่อะ
ไม่ได้ใส่กัว แค่ปนัก
ไอ้ยาหลุด ไอ้ยา หลุดครับผมเสียดายมาก <laughs> นี่ท่านพี่ผมอีกคันหนึ่งขาดไปนะครับผมแล้วอีกคันหนึ่ง จะตกนะครับผมจะเอามาตกแต่แกรีบ ไม่ได้ใส่ตะกัว <laughs> ใส่กุ้งแล้วแต่ว่าไม่มีตะกัว
ของผมตายเป็นอย่างนี้
นั่นนะหยานตากินดีเนี่ย
ไปไม่ทันกันนัดผมหยาดผมปั๊มเก่า
โอ้ติดครับผมติดครับผมโอ้ย โอ้ย โอ้ ใส่สวยอีกแล้วครับผมเก๋าครับผมเก๋า นี่ครับผม เก๋าครับผมเก๋า นี่เก๋าใส่สวยเลย นี่ครับผม เก๋าใส่สวยเลย เร็วพี่รีบเข้ารีบเข้า
มือสั่น
แล้วเดินไปเลย ก็ต้องไปเยอะมือ
กินดีมากนี่ท่านพี่ผมยังไม่เสร็จเลยครับผมมือสั่นครับผม <laughs> ปลากินดูมากครับผม ลงกินลงกินเลยครับผม แล้วกินอีกแล้วครับผมติดอีกแล้วครับผมโอ้ติดอีกแล้วครับผมโอ้ โอ้อีกแล้วครับผม ใส่สวยอีกแล้วครับผมโอ้ใส่อังจอใส่สวยอีกแล้ว โอ้ นี่ครับผม อังจอใส่สวยอีกแล้ว เอาพี่รีบเข้ารีบเข้า เบ็ดยังไม่เสร็จเลย
นุก
เดี๋ยวไอ้นั่นไปอันแบบนั้น ก็แยกถึงมุนมุนถึงถอกมุนมุนถึงถอก
อ๋อ
สั่งไปแล้วมาไม่ทัน
อยากขึ้นกี้ลาวนะ
โอ้เว้นกรรมจริง
กินอีกแล้วผมกินอีกแล้วกินอีกแล้ว แต่
ตอกไม่ติดถึงท้ายมันยิกมันน้อย
<laughs>
นั่นเลย บอลเนี่ยกดดัน
เอากินอีกแล้วผมกินอีกแล้วกินอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้วครับผมโอ้ไซโตครับผม ลอกลั่นเลยครับผม นี่โอ้อังโจไซโตครับผม
ผมทำได้อยู่เลย่
นี ครับผม อังโจ วันนี้ลงถูกกองแล้วครับผม โอ้
นี่บอลโชว์บอลโชว์
ได้ไหมได้ไหมโอ้ของน้องเขาก็กินครับผม ไหน ไหนไหนยกดูหน่อยไหนไหนไหนโชว์หน่อย ไหนน้องโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนอ่ะไม่เห็นเลย นี่ใส่สวย โอ้ใส่ฝ่ามือขึ้นครับผม เอาอีกแล้วครับ ไอ้ยาหลุดครับผมโอ้ย สามอยู่ตรงนี้ ของไหมโอ้ โอ้ของท่านพี่โตแล้วครับผมโตแล้ว ดูลุ้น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 โอ้
โอ้ย
โอ้ย ไม่ใช่
โอ้ยมีลังเหรอ
ปลามีหลังหรือว่าปลาดุกทะเลครับผม
โอ
ไซกิ้โลขึ้นครับผมไซกิโลขึ้น
ย
สุดยอด
เคยเห็น สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
ไซกิโลขึ้นครับผม
นี่
โอ้เอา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 ของท่านพี่โอ้กินแล้วกินแล้วดูกันก่อนครับผม
โอ้ยอังโจใส่สวยใส่สวย
อังจอใส่สวยไหนดูโชว์หน่อยพี่นี่ นี่ใส่สวยใส่สวย แต่คันอ่ะสุดยอดมาก
เอาไง
ขึ้นเลื่อนพี่ตะปาขึ้น พี่เด้อ พี่เด้อพี่ ดูคันดูคัน โอ้ดูกัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยปลาอะไรพี่ ปลาอะไรพี่ไหนดูหน่อยสีสวยมาก นี่ไม่รู้ปลาอะไรครับผม น้องหวาวแล้ว ตวัดอีกแล้ว <laughs> รุ่นกุ้งเหรอ นะ ไปตรงนู้นวะ เอาเอา เอาเอาเอา
เอา เอา
เอา
เลือนเลือนเลือน
เอามีกระชากครับผมมีกระชากเอา
โอ้
เอา
เฮ้อ
มีกระชากอุ้ย นี่ครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมจะเอาเบ็ดขึ้นนะครับผม และมันโฉบเหยื่อผมนะครับผมใสสวยเลย <laughs>
กำลังจะย้ายหมาย
กำลังจะย้ายหมาย
เปลี่ยนใจอีกแล้วครับ
<laughs> ทำหน้าเหมือนร้องเลย <laughs> เอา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 ตอนที่ตวัดแล้วโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วอย่าให้หลุดนะทีนี้
บอกแล้วข้างปาน
อันนี้ก้างปานไซส์สวยไซส์ประมาณเกือบ4 นิ้ว นี่
จับโดนตาเบ็ดก็ติด
ใช่ใช่ ฮะ
ว่าจับสายไปแล้วนะ ไม่ติดใช่ไหม ลองเกี่ยวหัว
เอาเอาโอ้
นั่นไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้ไซโตพี่ไซโตพี่ไซโตพี่ไซโต
โอ
นี้่ นี่เอาอีกแล้วเก๋าเก๋า
คันเกือบตกน้ำครับท่าน
พี่แดน นี่ครับผมไซสวยอีกแล้วเก๋า กินกุ้งฝอย เยี่ยม
ดึงปึ๊ดเลย
ดึงเลย ดูพี่ พี่
อืม
มานี่ก็กินดีเดี๋ยว เอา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 ท่านพี่ตวัดแล้วเอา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 ติดครับรอบนี้ กลางปานกลางปานไหนดูหน่อยดูหน่อย นี่สวยสวย เอาเอาเอา ตอนพี่เราเอาอีกแล้ว ผมไม่ทันเลยเอา เอาเอาเอาของผมก็ติดครับผมติดครับผม นี่ <laughs> กลางปานกลางปานไซส์3 นิ้ว นั่นแหละ มีกระตุกกับผมเมื่อกี้ เอ้า ติดอยู่แล้วนะว่าเอ้าติดอยู่แล้วครับผม <laughs> ติดอยู่แล้วครับผมไซส์ไม่โตแต่ก็เอาได้ไซส์ทอดอยู่
หลุดหลุดหลุด <laughs> ต้องใจเย็นต้องใจเย็น
ดูเด้อ ปลากินดุมากครับผมวันนี้ เอา โอ้ยไซโตไซโตโอ้ยดูคันครับผมดูคัน โอ้ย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 
สวิงสวิง
สวิงเหรอ โอ้ยเก๋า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 
เอามาดูว่าบอกไม่
ไอ้ยอไหนดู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 หน่อยนี่ สวยสวยครับผมพี่ดูดิ ผ่านเลยอ่ะ
โอ้ยปลากำลังกินดีมันก็ถอด หลุดไม่ออก
เอา ของท่านพี่เอาอีกแล้ว <laughs> อุ้ยน่าจะไซส์สวยครับผมเอาสวิงไหมพี่
สวิงสวิง
สวิงเหรอ ดูดูอู้น่าจะสวยครับผมโอ้เดี๋ยวเอาสวิงครับผม
โอ้ยเก๋าเก๋าเก๋า
โอ้ย่
นี ต้องเข้าสวิงแล้ว
โอ้เอาครับพี่ ไซส์สวยเลยครับผมตัวนี้ น่าจะครึ่งโลอยู่นะครับผมครึ่งโลครึ่งกิโล
เอาเดี๋ยว
ไหนท่านพี่ยกให้เขาดูหน่อย นี่ สวยๆเลยครับผม
นี่มีการหมุนโชว์ด้วยนะ
ไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับผม นี่ตะกั่วผมล้อมเองอ่ะเนี่ย เอาของผมก็กินครับผมลงถึงกินเลยครับผมโอ้ เอา ลงถึงกินเลย <laughs> นี่ครับผม ลงไม่ทันถึงพื้นครับผมกินเลย
เลยไม่แน่ใจว่าถึงพื้น ปึ๊บเข้าไป
ไซส์สวยครับผม เอาของพี่ก็กินครับผมโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กลางบานกลางบาน
ลง
ลงถึงกินลงถึงกินเลยครับผม
อะไรนั่นตะบ้า
อ๋อสำหรับเขา น้ำดอกไม้ หายทำไมนั้นปลาแง่กาวเนี่ย น้องก็ได้ ปลานกเขาแล้วนะครับผม มันไม่ มันดึงน้อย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 โอ้ ไอ้ยาก็มีเรียดายังกุ้งตาย ครับพี่ งั้นนั้น
ยิงเพลงจังหวะนี้
ครับ
โอ้ย ลงไปนี่ตึ๊บเบาๆนะ
ไม่ปลานั้น มันเป็นฝูงไง มันอยู่เป็นเอาท่านพี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ออกไม่ทันไม่ทัน
นี่ โอ้ไซส์เดียวทั้งหมดเลยครับผมไซส์ประมาณ3 นิ้วนิดๆ
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยกินดีจริงของด้านพี่เรา
ไหน
แทงอ่ะอยู่ด้านล่างไหมพี่ พี่ เอาติดเหมือนกันครับผมของผม นี่ครับผม โอ้ ข้างโมใต้นี่ ขวาใต้นี่ก็โอเคอยู่ อ๋อ เอาท่านพี่เอาอีกแล้วดูกันครับผมดูกัน ดูกันดูกัน <laughs> โอ้ไซส์สวยไซส์สวยตัวนี้ไซส์สวยครับผมเกือบ4 นิ้วครับผมไหนดูหน่อยครับผม นี่ครับผมไซส์สวยข้างปาน